สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมน้าเทิงนะครับทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาเข้าหมายน้ำไหลนะครับ ผมนะช่วงนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมเนี่ยครับเดี๋ยวกับด้านหลังนี้นะครับ สามารถ stream ได้เลยนะครับ ผมนะลงไปเล่นน้ำลงแช่น้ำแล้วก็ ตีปลาได้เลยนะครับ ผมนะทริปนี้ผมก็ จะ มาลอง หาปลาน้ำไหลดูนะครับ ผมนะ ฤดูนี้นะ ตอนเช้าก็วัดอุณหภูมิได้โอ้โห10 กว่าองศานะครับถือว่าหนาวหนาวจัดเลยนะครับ เช้านี้นะครับผมนะตอนนี้ก็เย็นละนะ ช่วง ก่อนหน้านั้นก็ไปตีปลาช่อนนะครับ แห้วกลับมานะครับ <laughs> ปลาไม่กัดนะครับ ผมมันน่าจะเกี่ยวกับอากาศหนาวหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เจอแต่ช่อนเล็กทริปนี้ นะครับ ช่อนเล็ก ตัวเย็นเจี๊ยบนะครับผมนะแปลกเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้มันน่าจะอากาศหนาวครับผมนะ ปลาไม่กัดเลยครับผม เดี๋ยวมาลอง กับหมายน้ำไหลดูนะครับผมนะจะเป็นแก่งแบบนี้ครับผมนะแก่งสวยๆน้ำไหลๆนะ เนี่ยมีโขดหินแบบนี้นะครับนะ อยู่ในตัวเมือง อำเภอเทิงเลยนะครับผมหมายนี้นะครับผมนะถ้าใครสนใจก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาลองได้เลยนะครับช่วงนี้น้ำกำลังสวยเลยนะครับผมนะ เนี่ยครับ เอาคัน stream คัน UL นะครับมาเล่นแนะนำนะหมายแบบนี้นะครับผม กระสูบน้ำไหลครับโอเคเดี๋ยว มาติดตามชมครับว่าทริปนี้เราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม นะโอเคลุยครับ หมายสวยมากไป อุ้ยโดนโดนโดน กระสูบ มีกระสูบออกมากัดครับผม นี่ครับกระสูบตัวแรกมาแล้ว กระสูบน้อยครับ นี่ฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับผมนะเมื่อกี้ทริปปลาช่อนก็เกือบแห้วนะครับผมนะ ช่วงเย็นๆก็เลยมาลองกระสูบดูนะครับ ก็นี่ฮะไม่พลาดนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าบาดเจ็บนะโดนอะไรมาไม่รู้นะครับผมเนี่ยตรงคีบ ครับ โอเคครับผมรอดครับ สูบน้ำไหลรอดแล้ว ตามหาต่อ ครับผมปล่อยนะครับผมนะ ปล่อยโอเค อุ้ยโดนโดนโดนอุ้ยมีไซส์ท่านผู้ชม มีไซส์ครับผมมีไซส์ครับ มีไซส์ครับ วิ่งเลย นะ มีกัดครับผม ก็นี่แหละไซส์นี้แหละแต่มันแรงครับผมนะ เพราะว่าน้ำมันไหลด้วยครับผม นี่ ตัวที่สองครับผม นี่ครับ วู้ฮู้ ครับ ไซส์สวยเลยนะครับผมนี่ครับ โอ้ยตายฮะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับผม นะต้องระวังด้วยนะครับนิ้วมือนะครับผมนะเคยโดนครับผม เคยโดนครับ นี่ครับ ก็ไซส์นี้แหละครับผมนะ เรียกว่าไซส์ใหญ่เลยนะ <laughs> โอเค อุ้ย นี่ครับผมไซส์สวยครับผม ปล่อยไป อุ้ยโดน โดน กระสูบน้อย นี่ โอ้ สุดยอดทริปนี้กระสูบน้ำไหลโอ้โหไปแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปได้ไหมไปได้ไหม โอ้ยไปไม่ได้ ต้องช่วยต้องช่วย นี่ครับผม สูบ ปล่อยข้างบน อุ้ยโดนอีกแล้ว โดน โอ้โห เยอะมาก ไซส์นี้ นะครับ เยอะมากครับผม น้ำไหลสวยเลยครับผมนะ นี่โอ้โหตัวที่4แล้ว กัดดีอ่ะนะ ต้องเล่นแนว UL นะครับผมนะ ถึงจะสนุกนะครับผม โอ้ยโดน โดน โดนโอ้โหวิ่งไปละ ตัวนี้มีไซส์ครับผมท่านผู้ชม กัดอยู่ อย่าให้หลุดเลยนะ เพราะว่า ปลามีไซส์ครับผม เพราะว่าสาย ซ็อกของเรา15 ปอนด์โอ้ยหลุดไปเรียบร้อย ขอเหยียดครับผมนี่ฮะ เอ้ยเฮ้ยสุดยอด เบรกหวานแล้วนะ ขอเหยียดเลยครับผมนะทริปนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนขอนะครับผมนะเพราะว่ากะตั้งใจจะมาเล่นกระสูบตัวไซส์เล็กๆนะครับผมนะมา โดนไซส์ใหญ่เมื่อกี้นะครับผมของ้างเลยนะครับผมนะ เซ็งเลย <laughs> เสียดายมากครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับ ลองมาเปลี่ยนเป็น single hook แบบนี้ดูบ้างนะครับผมนะ นี่ครับ อุ้ยโดน โดนไซส์เล็กครับผมท่านผู้ชม นี่ฮะกัดดีมากครับผมทริปนี้นะ ไซส์ใหญ่ผมทำหลุดครับผม ก็จะโดนไซส์นี้นะ นะครับ กัดดีกัดดี อุ้ยโดน โดนครับผม ไซส์นี้แหละ เยอะมาก นี่ครับ เจอแต่ไซส์เล็กๆครับผมนะ โอ้ 4-5 ตัวละ อุ้ย เดี๋ยวเขาปลด ไซส์ใหญ่หายไปละ พลาดนะครับผมโอ้ยก็จะหลุดละอย่าดิ้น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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมเจอแต่ไซส์นี้ ครับผม โดนอีกแล้ว ไซส์สวยเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับไซส์สวย